ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อาโมริมบอกนานแค่ไหนก็จะรออยากจะเห็นชอลงตัวจริงผีในครั้งนี้นะ โดยกันนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของแมนยูเห็นใจแบ็กซ้ายลุคชอนะฮะที่อุตส่าห์ซ้อมเร่งฟิตฝีเท้าอย่างบ้าคลั่งแต่กลับกลายเป็นว่าอาการทรุดหนักกว่าเดิมพร้อมให้คำมั่นว่านานแค่ไหนก็จะรอวันได้ประสานงานบนสนามแข่งขันในไลน์อัพแรกของเขาอย่างแน่นอนโดยชอเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อช้ำซ้ำด้านหลังนะฮะและกลับมาลงสนามได้สามนัดในยุคของอาโมริมฐานะสำรองทั้งหมดเลยจนที่เรียกว่าไร้ชื่อลองล่องมาพ่ายอาร์เซนอลไปศูนย์ต่อสองนัดเมื่อวานนี้ซึ่งแน่นอนว่าจากคณะของเจตนาของกุนซือวัยสามสิบเก้าปีรายนี้ก็อยากจะใช้งานวิงแบ็กซ้ายเท้าซ้ายตามธรรมชาติเพราะทุกวันนี้ต้องขัดตาทับด้วยจิเอโก้ดาบโรดตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งที่นี่ก็เห็นลุคชอซ้อมหนักทั้งในยิมหรือว่ากลางแจ้งการเปิดปากผ่านทางด้านของ เอ็ม ยู ที วี ถ้าเรายังคงปฏิบัติตัวแบบนั้นต่อไปจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งหัวกะทิและเราเองนั้นจำเป็นจะต้องพึ่งพาหมอนั่นในครั้งนี้เราเองก็พยายามจะควบตัวและควบคุมเวลาในการลงสนามไม่ให้หนักไปรวมไปทั้งความเข้มข้นในการฝึกซ้อมด้วยเขาลดน้ำหนักลงมาและก็ทำทุกอย่างที่เหมาะสมไม่เกี่ยวว่าต้องการเวลานานแค่ไหนเพื่อให้จะกลับมาได้ฉันจะเคียงข้างนายเองเราจะช่วยให้ชอเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งไม่เพียงแค่เป็นประโยชน์ต่อทางด้านของฝั่งแมนยูเท่านั้นแต่ว่าทีมชาติอังกฤษของคุณก็ต้องการผู้เล่นอย่างชอดังนั้นเราจะหาทางช่วยเขากันโดยชอเองก็ย้ายจากทางด้านของเซาแธมป์ตันมาเล่นให้กับทางด้านของแมนยูเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า โดยมีโอกาสที่จะลงเตะเกิน สามสิบ เกมในลีกเพียงแค่ สอง ซีซั่นในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ต้องรอกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูว่ายังไงเมื่ออโมริมเผยเหตุปรับตัวจริงเพียงแค่หกคนเกมแพ้อาร์เซนอลแม้ว่าเพิ่งจะถล่มเอฟเวอร์ตันในครั้งนี้ก็ตามทีโดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าเห็นด้วยไหมเมื่ออโมริมเอ่อเฉลยสาเหตุที่ปรับตัวจริงหกตำแหน่งเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แพ้อาร์เซนอลแม้จะเพิ่งถล่มเอฟเวอร์ตันไปก็ตามทีโดยกันนี้โรเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะให้สัมภาษณ์หลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมานัดที่ออกไปแพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อสองทำให้กุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกสรายนี้ปราชัยนัดแรกในการคุมทัพปีศาจแดงแล้วในครั้งนี้ โดยสถานการณ์ล่าสุดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแมนยูเองนั้นแข่งไปทั้งสิ้น สิบสี่ นัดมีทั้งหมด สิบเก้า แต้ม หล่นจากอันดับที่ เก้า มาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ส่วนอาร์เซนอลนะฮะมีเพิ่มไปทั้งหมด ยี่สิบแปด แต้ม เท่ากันกับเชลซี แต่ประตูได้เสียเป็นรองจึงลงมาอยู่ที่ สาม แต่ว่าตามจ่าฝูงลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่ เจ็ด แต้มนี้บริเวณอาโมริมถูกตั้งข้อสังเกตนะว่ามีการเปลี่ยนผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง ตลอด สี่ นัดแรกที่เข้ามาคุมแมนยู ซึ่งเกมนี้ก็ปรับ สิบเอ็ด คนแรกถึง หก คน จากเกมที่ชนะเอเวอร์ตันไป สี่ต่อศูนย์ โดยพักที่อามัดดิยันโร มาคาร์แรชฟอร์ด และก็โจชัวเซอร์ซี และก็กาซิมิโร ขณะที่ริซันโดมาร์ติเนสกับคอบบี้ไมโนติดโทษแบนในครั้งนี้ ส่วนด้านฝากฝั่งนะผมหกคนที่ได้ออกสตาร์ทแทนก็คือราซุสฮอยรุนนะฮะ อาริอาโนกานาโช เมสันเมาส์ มานูเอล อูกาสเต้ ไทเรลมาเลเซีย และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนจะเปลี่ยนตัวแนวรุกที่ฟอร์มดีอย่างทางด้านของอามัดดิยันโร แรชฟอร์ด และก็โจชัวเซอร์ซี ลงมาแก้เกม รวมไปถึงเรนนี่โยโรก็ได้ประเดิมเกมทางเกมการนัดแรกในครั้งนี้กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามแมนยูเองก็ลงเอยด้วยการแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ต่อสอง ทำให้โรเบนอาโมริมเนี่ยถูกถามถึงสาเหตุที่โรเตชันผู้เล่นหลายคนในทุกนัด ซึ่งอาจจะมีผลถึงความต่อเนื่องของทีม ก่อนจะตอบว่ามันไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราชอบเปลี่ยนทีมตลอดเวลาหรอกนะ แต่เราเองนั้นต้องทำให้ทุกคนในทีมฟิตสมบูรณ์แบบ ยกตัวอย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์มีเวลาจำกัด ไทเรลมาเลเซีย มีเวลาจำกัด เมสันเมาส์มีเวลาจำกัดเรนิโยโรยิ่งมีเวลาจำกัด เราต้องจัดการทีม และก็ชนะการด้วยแนวทางที่แตกต่างออกไป วิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป ต้องเพรสชิ่งให้ได้มากยิ่งขึ้น พรุ่งนี้เราต้องประเมินและก็กลุ่มนักเตะที่เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ จะได้ไม่ต้องลงเล่น เราเองนั้นต้องมีทุกคนเพื่อจะให้ทำงาน ลงเล่น และก็พัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรนี่แหละครับแผนของทางด้านของอาโมริมในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงที่บ้านเธอมีอีกไหม อาโมริมกุนซือแมนยูอยากจะได้นักเตะแบบทางด้านของมาเซรุยเอาเข้ามาเพิ่มเติมในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมนะฮะอวยยศนุแซมาเซรุยว่าเป็นอนาคตของแมนยูลั่นอยากจะได้นักเตะแบบนี้เพิ่มเติมนะโดยการแข่งขันก่อนการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมตช์เดย์ที่ สิบสี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดกลางสัปดาห์คู่บิ๊กแมตช์ปืนใหญ่อาร์เซนอลรองจ่าฝูงเปิดบ้านรับมือกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ เก้า ของตารางคะแนนแข่งขันไปแล้วนัดเมื่อคืนนี้เวลาตีสามนาฬิกาสิบห้านาที โดยในล่าสุดนั้นบริเวณอาโมริมนะฮะออกมาอวยยศนุแซมาซาอุยว่าเป็นผู้เล่นชั้นยอดและก็เป็นอนาคตของทัพปีศาจแดงโดยเขาระบุเลยนะว่าเขาเป็นผู้เล่นชั้นยอดเพราะว่าเขาเข้าใจเกมเขามีทักษะการป้องกันที่ดีมากเก่งมากในการเล่นเกมแบบตัวต่อตัวผมคิดซะว่านะฮะเขาคืออนาคตของทีมของเราเราต้องการผู้เล่นแบบนุแซมาซาอุยเพิ่มเติมอีกนะสำหรับทางด้านของมาซาอุยเองนั้นย้ายจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพนะฮะปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเซ็นสัญญาในครั้งนี้ สี่ ปี บวกกับออปชั่นนะผมขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีพร้อมกับค่าเหนื่อย สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่จุดสาม ล้านปอนด์โดยลงเล่นในยุคของอาโมริมทุกนัดจัดไป หนึ่ง แอสซิสต์ในครั้งนี้ด้วยเลยทีเดียวนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาท่านยังไงงานนี้อาร์เซนอลพบกับด้านของฝั่งแมนยูต้องพัฒนากันอีกเยอะตัดเกรดแข้งผีโดนปืนยิงดับซะอย่างนั้นโดยแมนยูเจอบททดสอบสำคัญในการเยือนอาร์เซนอลและก็สุดท้ายก็ต้องแพ้ไปด้วยความเจ็บปวดในสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะมีทั้งหมด สิบเก้า แต้มที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เรียกว่าคะแนนเท่าเดิมนะ เริ่มไปที่องเดรโอนาน่า ร่วมมือกับทางด้านของทางฝั่งลูกเตะมุมของอาร์เซนอลไม่ได้เลยนะฮะอ่านเกมไม่ขาดด้วยเกือบโดนทีเด็ดของอาร์เซนอลเข้าไปเรียกว่าเล่นงานหลายครั้งเลยทีเดียวได้ไป ห้า คะแนนมัชไทโดริกมีโอกาสได้ตื้นและว่าได้ขึ้นไปโขกเต็มหัวแต่ว่าโดนดาบิดปราญาเซฟได้อย่างสุดยอดเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งรับมือกับแนวรุกเจ้าบ้านได้ดีแต่การอ่านจังหวะเตะมุมต้องปรับปรุงแก้ไข ได้ไป หก คะแนนแฮร์รี่แม็กไกวร์ดักจังหวะการผ่านของอาร์เซนอลได้บ่อยครั้งสภาพของร่างกายแข็งแกร่งรับมือกับแนวรุกที่มีความเร็วสูงได้อย่างดีเยี่ยมตัดบอลดีเปิดบอลยาวสำเร็จ สี่จากทั้งหมด ห้า ครั้งและก็ผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ งานนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนน นุแซมาซาราวีคอยทำหน้าที่ในการคุมพื้นที่ให้กับทางด้านของมาเลเซียเวลาที่หลุดจากตำแหน่งร่วมมือกับทางด้านของบูกาโยซากาทางฝั่งซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ได้ไป หก คะแนนจีโก้ดาโรดมีโอกาสทองช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะแต่ว่ายิงแบบน่าผิดหวังเป็นอย่างมากครองบอลเสียก็หลายครั้งเล่นเกมรุกก็ไม่ค่อยดีส่วนเกมรับเนี่ยต้องบอกว่าต้องแก้ไขเยอะมาได้ไป ห้า คะแนนมอนติเอลอูกาสเต้เรียกว่าตัดบอลลูกโด่งได้อย่างแม่นยำเล่นแทบไม่ได้มีผิดพลาดเลยเอาชนะการดวลลูกโหม่งสองครั้งการตัดเกมแดนกลางก็ทำได้ดีนะได้ไปนะผม หกจุดห้า คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงสนใจกับแท็กติกของโรเบน อาโมริมโดยจังหวะการเปิดบอลขาดความแม่นยำแต่ว่าเล่นฟรีคิกฉลาดทำให้แอนโทนีได้หลุดเข้าไปยิงประตูแล้วแต่ว่าติดเซฟบรายาในครั้งนี้นะได้ไปห้า เอ่อ หกคะแนน ต่อมาจะเป็นด้านของฝั่งไทเรลมาเลเซีย โดยการนี้มีพัฒนาการนะฮะเพิ่มขึ้นจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พยายามที่จะช่วยทีมตลอดนะ เจองานหนักในการรับมือกับบรูกาโยซากาได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน เมสันเมาส์แทบจะไม่มีบทบาทในแดนกลางเลยนะฮะ และก็ช่วยทีมได้ก็น้อย ฟอร์มก็ยังเงียบอีก สัมผัสบอลเพียงแค่ สิบห้า ครั้ง จากการเล่นทั้งหมด หกสิบ นาที ได้ไป สี่จุดห้า สี่จุดห้า คะแนน อาริอาโดกานาโช โดยการที่ฟอร์มเล่นวูบวาบแต่ว่าคงไร้ประสิทธิภาพ โดยผู้เล่นเกมรับอาร์เซนอลจัดการชะลอความเร็วได้ตลอด ผ่านบอลไม่ค่อยแม่นยำ ความเร็วทำอะไรแบ็กโฟร์ ปืนใหญ่ในครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน ราสุสฮอยรุน ความแข็งแกร่งสู้กองหลังอาร์เซนอลไม่ได้เลย ไร้บทบาทในเกมนี้และรับปืนใหญ่รับมือแบบสบายๆนะ ได้ไป สามจุดห้า คะแนน นี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อคืนนี้ที่แมนยูพ่ายไปแบบเจ็บปวด สองต่อศูนย์ ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ